แม่สวัสดีค่ะ
จ้า
คุณแม่สวัสดีครับ
นั่นน่ะ
ค่ะ สวัสดีคุณแม่จอยนะคะเนาะ
จ้าจ้า
เป็นจังไดแม่ก็ได้ยินข่าวว่า เลขเขาบ่ได้มาหา
ว้าย เลขเขาบ่มาเนาะ
จ้ะแอดมินผัดบ่มาเนาะ
บ่มาเนาะแม่นมาก็สิถือกันอยู่นั่นแหล้ว
ค่ะ เป็นจังไดคือว่าเลขเขา
เอาก็เขาบอกเนาะยามมื้อเช้า11 เจ้าของก็สิซื้อพศเจ้าของเนาะ21แล้วก็11
อ๋อ อีแม่ฝันบ่
พันติ
อืม
ก็บ่แม่นอย่างพันดอกเขามากระซิบใส่หูน่ะนะ
มากระซิบใส่หู
เออ เขาบอก
ค่ะ
11 11ก็ สองเทื่อผู้ได้เขาบอกนะ11 11อยู่กับหูเมือหูเมือมันก็แจ้งแล้วเนาะ
อื ม ค่ะ
ก็เลยว่าลุกขึ้นมาก็สิซื้อ1221กับ11นั่นแหล้ว มันบ่ได้ซื้อเนาะ
อันนี้งวด21เนาะ ค่ะ คล้ายๆกับว่าเฮาหยุดไปงวดหนึ่งเนาะแม่เนาะบ่ได้แวะมาเนาะ
เออ ก็บ่ได้แว่เนาะก็ถามอยู่เนาะ
ช่วงนั้น ฝนตกแฮงได้เลยบ่ได้มา
เออ ก็ถามอยู่เพิ่นนั่นบ่ได้มาบ่หั่นนี่วะ
ค่ะ มาอยู่แต่ว่าฝนตกลัดทางรถบ่มันรถเป็นเงียบๆก็เลยกลับก่อนบ่ไหวเพราะว่าคันท้ายฝนตกก็บ่ได้ยินอีกล่ะ
เออแต่ว่าก็บ่ได้ซื้อดอก
ค่ะ
บ่ได้บอกเพิ่นก็นั่งอยู่เขาถามอยู่
ค่ะ
เขาขี่รถมาเอาบ่บ่เอาบ่ยายบ่ว่าฮอดคึดอยู่
อืม อืม อืม
อ้าวว่ะ คันมันออกต้นนี่ก็แปลว่าดวงมีว่ะไม่บาดออกมามันก็มีอะไรเนาะ
จ้ะ ปัดออกปัดนั่นอีหลีว่าติ
เออ
แม่ฝันบอกครับ
บ่พันบ่พันเขาบอก
โอ
เขามาบอกว่า11ก็เลยเจ้าของมันเกิดอันพศ2511อ่ะนะเลยสิซื้อ1221กับ11
้ ครับ
ว่าซื่อๆน่ะ
ตรงกับพศ
เออ
ก็เลยมักนำเขาอยู่แม่นบ่
เจ้าก็มักกับ บ่ได้ซื้อก็ยังว่า
เสียดายเนาะแม่เนาะนะคะ
บ่มาเฮ้ยเนาะ
จ้ะ
แม่นมากะเขาถือกะลีหวดวังหัน
เอาอันคนที่บอกนี่คือเพิ่นเป็นผู้ใด
มันบ่เห็นโตมันก็มีแต่เสียงเพิ่นมากะสิบสองเทื่อเนาะ11 11เพิ่นว่านั่น
อ๋ออันนี้น่ะคือกลางเว็นหรือกลางคืนนี่
เอายามมื้อเช้าคือเก่านั่นแหละ
ค่อนสิแจ้งบ่
ก่อนสิแจ้งมา
ทุกเทื่อทุกเทื่อก็ได้แบบนี้บ่คะ
สาเจ้าที่
ก็ได้จังซี่แล้วก็คิดอยู่ได้ว่ามันสิออกนั่น
เออ
กับคิดมันก็ตรงเป๊ะได้เพราะว่าสิเอาพศเจ้าของ 2112 กับ11น่ะนะ
ค่ะ ค่ะ อืมเลขคิดกับเลขเพิ่นบอกนี่คือตรงกัน
เออตรง
คันซื้อนี่แม่นว่าถูก
ตึกหมวดวางหันน่ะ
อืม บ่ได้มาพี่น้องอย่าว่าซั่น
บ่ได้มาเนาะ
ฝนลัดทาง มันแฮงอุบาท
แม่นอยู่เด้
แฮงแฮงแฮงเท่าใดเมื่อกี้นี่แม่นแฮงธรรมดาเดะแม่นบ่ ช่วงเมื่อกี้จนโอ๊ยไปไสมาไสก็ลำบากพี่น้อง
แม่นอยู่แม่นอยู่คันแม่นมาวังหันว่าโอ้ยเขาถือกหรือกระทึก
อืม
โอ้เสียดายเนาะแม่เนาะ
เออบ่มาเนาะบ่พากันมาเนาะนี่แหละเขาว่าดวงบ่สมพงษ์กัน
<laughs> โอ้มีโชค
ผัดยามอัน นั้นก็ผัดมาเนาะผัดยามเขาบอกอันนี้ผัดบ่พากันมาเฮ้ย
ค่ะ นั่นเห็นบ่พี่น้องถูกหายแล้วบัดนี้
เพิ่นมาบอกแบบใดก่อครับ
กระซิบเลยแล้ว 11 สองเทื่อเพิ่นบอกว่า 11 11นั่น
กระซิบบอก 11 โอ้ครับ
ก็เลยสิเอาซื้อ 2112 งวดเดียวนี้บ่ได้พันเด้อ
บัดนี้งวดใหม่เด้บัดนี้เป็นจั่งใดงวดนี้
แบบว่าเลขมักอันนี้
บ่ทันได้ฝัน
บ่ทันได้พันเดียวนี่แต่ว่ามักอยู่
บ่ทันได้ฝันเลย
35เดียว
เอาเลขมักไปก่อนบ่
3553 เออ บ่ได้พันงวดนี่
ค่ะ
จักเด้อก็สิบ่ไกลๆพุ่นเนาะ
อืม
ไกลๆเลขสิออกพุ่น
ก็จั่งท่าเบิ่งใหม่
เอ้ยจังถาแต่ว่าเพิ่นก็บอกแม่นอยู่เด้
ค่ะ
คันยามมื้อเช้านี่แม่นอหลีแต่ว่าซุมเฮาตีก็ตีถูกอหลีเด้
ค่ะ ถ้าขอนสิแจ้งนี่เนาะ ค่ะ
ก็บ่ยากได้เอาพศเจ้าของเนาะ
อืมคันตีนี่แม่คิดว่าแม่ตีเป๊ะตลอดบ่ค่ะ
ก็เป๊ะตัวนี่คือวางหัน 2112กับ 11มันก็
อื มอืม ค่ะ
อันนั้นเนาะพศเจ้าของ2511นั่นนะ
ค่ะ
เลยสิเอาเลข2112นั่นนะ
ครับ
อืม เพิ่นก็เคยมาบอกเป็นเวลานี้บ่แม่ขอนสิแจ้งนี่บ่
ก็เวลาซ้ำเก่า
อ๋อ
คนสิแจ้งตีหาเพราะว่าแม่บ่ลุกแต่เช้าเด้
เป็นทุกงวดบ่ อ๋อรอเพิ่นบ่
มันบ่แม่นว่าล่อมันเคยนอนจัง
อ๋อ
<laughs> เคยนอนเนาะคนอยู่ผู้เดียวเนาะ
ค่ะสินอนตื่นเช้าแล้วเนาะ
เออก็ มื้อนั้นก็
ให้มันแจ้งซะก่อนแหน่
เออมันแจ้งจังลูกเนาะมันบ่มีเพศเนาะเขากับ
ค่ะ
ผัวกับลูกมาอยู่เขาก็เฮาก็เมื่อวานนี่
ค่ะ เอาบ่เพิ่นเมือแล้วติ
เมื่อติ
โอ้
แต่แม่คิดว่าเป็นผีเจ้าที่มาบอก
คือเก่าเพิ่นผู้เก่านั่นล่ะมาบอก
เพิ่นผู้เก่า
อืม
เออ
เป็นผู้ใดก่อแม่
ก็เป็นพ่อใหญ่อันว่าให้ฟังแล้วพ่อใหญ่ใบตาลนั่นแหละ
อืม
ฮะพ่อใหญ่ยังก่อครับ
ผู้เฒ่าอันใส่หมวกใบตาลนั่น
โอ
ก็เสียง้ผู้เฒ่าอันเก่านั่นอันบอกนั่น
แสดงว่าผี
ค่ะ
หมู่บ้านเฮานี่เพิ่น
แบบว่าบ่มันอยู่นี่เจ้าที่เพิ่นดีน่ะนะ
โอ้ผีเจ้าที่ครับ
ภูมิดี ภูมิเจ้าที่ดี เป็นผีผู้เฒ่าผู้แก่ผีสมัยใบลานพู้นเนาะ
อหลี สมัยสิได้เนาะเพิ่นใส่หมวกใบตาลนั่นว่าให้ฟังนั่นล่ะ
ค่ะ ใบตาลใบลานพู้นล่ะเนาะ
ครับ
บ่ปากันมาเนาะคันมาเขาก็ถึกนั่นแหละ
เสียดายบ่พี่น้องก็อย่าเสียดายพี่น้องเอางวดนี้ซะซั้นเนาะพี่น้องเนาะบ่ได้มาก็อย่าว่าให้กันมันเฮ็ดจั่งใดล่ะฝนมันก็แรงคักโพด
เออ บ่มาเฮ้ย เออแต่เก่า
แรงอีหลีเดะเมื่อกี้นี่
บ่แต่เก่านั่นก็คือคล้องอยู่เนาะอ่ะ
จ้ะ
คือบ่มาไล่สดว่ามื้อนี้คล้องอยู่ได้บ่แม่นว่าบ่
<laughs>
แน่
คล้องเด้
ครับ
เพิ่นคิดว่าเลขบ่ถูกบ่เพิ่นหดคือบ่มาบ่ว่า
หนูว่าสิมาอยู่มันค่ำช่วงว่างหั้นหนูไปอั่นทางใดบุนี่หนูเลยกลับมาค่ำ
โอ้ยคันแม่นมาน่ะเขาถูกว่า
ครับ
เนาะเสียดายเสียดายพี่น้อง
นี่ยายนี่เราก็ซื้อบ่กลับ
เอ้าเลาได้ตัว
เรา
ยายสืบอยู่
ใด
ซื้อ เราซื้อบ่กลับเพิ่นนี่
บ่
เลขออกเนี่ยก็21บ่
จ้ะ
หรือ12เราซื้อ
จ้ะ
21เราบ่กลับ 12นี่
อืมบ่
บ่ว่ามันออก 21ครับแสดง
ยายนี่
มันออก 21
ว่าแล้วเพิ่นซื้อ 12ครับ
เราบ่กลับ
เลามักซื้อตรง
ตรงๆแม่ใหญ่อันนี้ก็ถู
เลาเอาตรงๆเลาฝันบ่
กวางหัน กะจักนำเราพันคือจังได๋
เพิ่นได้มาจากไสน้อถามเมื่อกี้ว่าบ่ได้ฝันเพิ่นว่า
จักเราเอามาแต่ไสแหละเนาะ
ได้ยินข่าวแต่ว่าอีแม่คันซื้อตัวใดก็คือคันฝันนี่อีแม่นี่แม่จ่อยนี่มักจะฝันแม่นที่สุดน่ะที่เขาเว้าน่ะ
ก็แม่นตัว
มื้อนี้ก็ ถามนี่ก็คือสิเป็นย้ำเกี่ยวกับความฝันคือเก่าเนาะ
เออ
เพราะว่าแม่ก็บอกว่าเออฝันพี่น้องงวดที่ผ่านมาที่อันนี้คืองวด21เด้เฮาบ่ได้มาเพิ่นมาซิมบอก
อืม เอองวดว่างหันละเออเพิ่นบ่มาเนาะ
ค่ะ แต่เฮาก็บ่ได้มาก็ถือว่าเฮาพลาด
เออผาดตัว
แต่ถ้าแม่นว่างวดนี้ถ้าแม่นว่า อันได้ตัวเลขก็คือบ่ทันได้ได้ฝัน
เออบ่ได้พันเดี๋ยวแต่ว่าเลขมักอันนั้น35 น่ะ
อ๋อได้แต่เลขมักเนาะแม่เนาะ
แม่จ่อยบ่ครับ
จ้า
อืม
มัก35แม่นบ่ค่ะงวดนี้เอาเป็นแสดงว่างวดนี้นั่นให้เฮาเอาเลขมักไปก่อนบ่แม่
จ้า เออไก่มือมันจังมาก็ได้
ครับ
ค่ะ
ไก่มือเลขสิออกน่ะนะ
อ่ะอย่าพลาดเด้อพี่น้องบ่พลาดดอกบัดนี้พี่น้องเพราะว่าฝนคือสิแบบจางๆไปจักหน่อยแล้ว
อืม
แม่ขึ้นถ่ายให้ผมเนี่ยนะ โยนน้องถ่ายนั่นล่ะ
โอ้ยแม่นมาว่าหันเขาถึกแล้วเนาะ
ครับ
ค่ะ
ผู้ใดบ่ซื้อก็แปลว่าบ่มีดวงเพราะว่าบ่
เสียดายเสียดาย แต่ว่าส่วนมากคุณแม่ให้นี่ก็บ่ได้ให้หลายคู่เด้เนาะ
ก็บ่ได้
แม่บ่ได้ให้หลายคู่เด้พี่น้องถ้าให้ก็แค่คู่เดียวบ่
บ่ได้มีหลายโตเด้ เออคู่เดียวนะ ก็
คือว่าดีเด้พี่น้องให้คู่เดียวนี่มันบ่เปลือง
อืม บ่เปลืองแล้วเนาะก็แล้วแต่สิกลับเอานะ
ค่ะเพราะว่าคันเฮาไปก็คือไปกลับ
เออ
เทิงๆตารางเนาะ
คันอยาก คันคือซุมเฮาอยากกลับก็คือกลับเอาเองน่ะนะ
ค่ะ ค่ะ เอาพี่น้องจั่งใดก็อย่าว่ากันเด้อเพราะว่าบางเทื่อก็มาบ่ทันเนาะ
เป็นเลขมากกว่าแม่
เลขมักแหละ35นั่นจ้ากลับเอาแหละ
35553 ครับ สมมติว่าหลักร้อยแม่มักตัวใดสมมติว่าสิใส่สามตัว
ไปเบิ่งตัวเลขน้องบุญธรรม
โอ้ยงวดนี้นั่นบ่มักสามโตบ่ทันมีเด้
ครับ โอ้ยังบ่มีเนาะแม่เนาะเอาสองตัวไปก่อนเนาะครับเนาะ
จ้า จ้า
แม่มักแค่นี้เนาะครับเนาะ
จ้าจ้า เอานั่นล่ะสองโตสามโตยังบ่ได้นะมันบ่ผันน่ะนะ
อ่ะ ครับ ครับถ้าฝันเดี๋ยวไกลๆมือผมจะมาตามต่อ
จ้าคันบ่เอาแม่ใส่เป็นสีนั่นเอาใส่ตี3
ครับ
4 3 5นั่น
โอ้
435
เออเอาแม่ผู้เว้าเออ4
อืมครับ
3 5เอาใส่โลด
ครับ
เอาใส่โลดตัวนี้แม่ว่าคันสิเอาสามตัวก็เอา
อืม เออเอา
ครับ
สี่ใส่
ผู้บอก
ครับ
โลด
นี่เป็นสีเอาไหม
ครับผู้บอกเป็นสี่น้ำสี่
จ้า จ้า
อ่ะ435นี่เนาะแม่เนาะ
จ้าจ้า
เอา
เป็นแนวทางไว้เด้อพี่น้องค่ะจั่งใดก็เป็นเพียงแนวทางนะคะให้ใช้
แม่จอยเพิ่นบอก ผู้บอกเป็นสี่เพิ่นว่า
เออแม่
ก็ 435นะครับ
เออ 4 3 5นั่น
ครับ โอ้เรียงขึ้นมาเลขถูกแท้นี่435เรียง
เขียน
ไม่
ลงมาเลย
เรียงบาดนี้
เลข
เขียนเรียงเนาะบาดนี้ใส่กรอบได้คันเขียนเรียงนะ
<laughs> ต้องใส่กรอบ
อืม อืม
ใส่กรอบไว้
อืม
อ้อมไว้อย่างดี อ่ะเลขนี้มันสวยแต่435
ไม่กับผู้บอกเป็นแม่ยิ่งเอา4 3 5น่ะ
ครับ
แม่จ่อยนะคะแม่จ่อยคน
แม่จอยเป็นคนบอกน้ำสี่
มีเซนส์นะคะ แล้วก็แบบว่าเพิ่นน่าจะซื้อกับ เจ้าที่เจ้าทานได้นะคะ เพิ่นมาบอกนะคะ ส่วนมากจะมาบอกก่อนสิแจ้งนะคะ พี่น้อง
โอ้เป็นผีโบราณเนาะนี่ครับใส่งอบเนาะ
เอ้ย ก็สิเป็นอันนั้นตัวมาบอกเนาะ
ครับ
บอกงวดได้ก็แม่นอยู่ได้ยังว่า
ค่ะ
โอ
เจ้าของบ่ได้ซื้อว่าหั่น
้ เป็นตาสสีได้แท้เพิ่นมาบอกครับ
เออบ่มาเนาะ คันแม่นมานี่ก็เขาให้เขาเป๊ะแล้ว
โอ้ย FC สิได้เฮกันสนั่นเลยเนาะครับเนาะ
อืม
เอางวดนี้ก็ขอให้ได้เฮเด้อปู่ก็มาบอกให้คือเก่าอีกเด้อเดี๋ยวผมจะมาตามให้โค้งสุดท้ายนะครับ
เออ
ถ้าเพิ่นมาเข้าฝันก็ให้เอาตัวนี้เนาะแม่เนาะ
จ้า
เอาตัวนี้ละเนาะแม่เนาะ
จ้าจ้า
เอาช่วย FC มันนะแม่
เอาสู้นี่ล่ะ
ครับผมเป็นเด็กความฝันเด้อบอกไว้ก่อนนะครับ
เลขมัก เลขมักเลขมักจ้าเลขมัก
เป็นเด็กมากของแม่จ่อยนะครับ เอาสามตัวกับ435นะครับสองตัวแคนแคน3553
อืม
เม็ดเดียวนะครับ
เฮงเฮงรวยๆนะคะ ขอบคุณแม่จ่อยค่ะสวัสดีค
จ้า
ขอบคุณครับแม่ขอบคุณ
จ้
่ะ
ครับขอบคุณครับสำหรับแนวทางของคุณแม่จ่อยนะครับ
า จ้า
แนวทางประจำงวดวันที่1 สิงหาคมนะครับเด้อผู้ใด